โอเคครับ นี่ก็จะมาสอนวิธีการแทงในสูตรปักนะครับ เมื่อเราเข้าตัวเว็บมาแล้วนะครับ ให้เราไปที่แทงนะครับ ให้เราเลือกหวยที่เราจะเล่นนะครับ ทางนี้ผมเลือกจับยี่กีนะครับ รอบที่ สี่สิบเก้า เนาะ โอเค ให้เราเลือก สูตรที่เราจะปักนะครับ ปักก็คือ อ่า อย่างเราจะปักสองตัวบนนะครับ ก็คือเราเลือกที่จะรูดหน้ารูดหลัง รูดหน้าก็คือเป็นการปักหลักสิบนะครับ อ่า หลักสิบของตัวของเลขสามตัวนะครับ อ่า สมมติหวยออกสาม สี่ ห้า ตัวที่ สาม สี่ ห้า ใช่ไหมครับ สี่คือ <coughs> หลักสิบของ สองตัวบนนะครับ อ่า มีหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ ถ้ารูดหลังก็เป็นหลักหน่วยนะครับ อ่า ทางนี้ผมจะรูด อ่า ผมจะรูดหน้าครับ ผม ผมปักก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ครับ ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ใช้ทุนห้าสิบบาท ถ้าถูกมาได้กำไรสี่สิบบาทนะครับ โอเค แล้วจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับว่ามันถูกหรือไม่ถูก อย่างตานี้ผมแทง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ ผลมันออก สี่ ใช่ไหมครับ อันนี้คือผมหลุด เนาะ อ่า อย่างสมมุติมันออก สาม สาม เจ็ด อย่างเงี้ย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ สามมีถูกครับ วิธีการดูนะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับสูตรการปักนะครับ